ฝันไปเหอะเรื่องอะไรฉันต้องไปขโมยคลิปเหล่ฉอชิบหายของนายด้วย
พี่แต่ผมก็เคยช่วยพี่นะพี่ก็ช่วยผมบ้างไม่ได้หรือไง
ก็นายอยากช่วยฉันเองนี่ฉันไม่ได้ขอให้นายช่วยสักหน่อย
อ้าว งี้นะผมจะไปบอกพี่แพท ว่าพี่เป็นคนให้แฉเรื่องที่พี่สองคนคบกัน
ก็ลองดูสิ ฉันก็จะตีมึนทำเป็นไม่รู้เรื่องแล้วก็บอกว่านายใส่ร้ายฉันแบบเนี้ยมันคงทำให้พี่แพทอยากจะแฉคลิปของนายเร็วขึ้น
แต่เขาไม่เชื่อพี่หรอก
จะลองดูไหมล่ะ ฉันว่า skill การตอแหลของฉันเนี่ยมันสูงกว่านายเยอะ
นี่ผมไม่ได้อยากทำอย่างนี้เลยนะ แต่ในเมื่อขอกันดีๆแล้วไม่ยอมเลย
ผู้ชายในรูปเนี่ย เป็นนักการเมือง แถมมีลูกมีเมียแล้วด้วย ส่วนผู้หญิงอ่ะก็แม่พี่นี่จำได้ใช่ไหม
นายไปเอารูปพวกนี้มาจากไหน
จะไปเอามาจากไหนนะมันไม่สำคัญเท่าจะแชร์ออกไปเมื่อไหร่หรอก หรือจะให้ผมแชร์เลยดี
เดี๋ยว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 
ตกลงโอเคแล้วใช่ไหม งั้นพรุ่งนี้ก่อนงานวันเกิดแฟนคลับจบเนี่ย ผมต้องได้คลิปนั้นนะ